สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ GPS นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการเทรด โดยใช้เทคนิค Rejection นะครับ ผมเริ่มตีแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ เพื่อหาแนวราคาอ้างอิงนะครับ มาดูออเดอร์ จุดนี้กันครับว่าจะเข้าได้ไหม ต้องรอแท่งนี้ปิดก่อนนะครับ ว่าจะปิดบนแนวหรือเปล่า น่าจะมีการทะลุนะครับ ทะลุไปจริงๆด้วยนะครับ มาดูกราฟต่อไปกันนะครับ หาแนว ต้องหาแนวที่ ชัดเจนที่สุดนะครับ ลองดูจุดนี้นะครับ ราคา มาลองดูแท่งนี้นะครับ ว่าจะปิดใต้แนวหรือเปล่านะครับ ถ้าติดใต้แนวเราก็จะกดลงนะครับ ดู เกิด ต้องรอดูว่าแท่งนี้จะปิดยังไงนะครับ ลงมาแล้ว ผมอยากให้แท่งนี้ปิดสีเขียวนะครับ เพื่อเราจะกดลงได้ ถ้าปิดสีเขียวนี่สวยเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้แท่งนี้ปิดก่อน โอ้ ปิดใต้แนวจริงๆเลยครับ แท่งนี้มีลุ้นนะครับ ออเดอร์นี้ ต้องรอดูว่า เส้นไปแตะหรือยังนะครับ ไส้เทียนยังไม่ถึงเส้นแนว ต้านนะครับ ทะลุไปละ ต้องรอจังหวะ reject นะครับ ยังไม่ reject reject นิดนึงละ เข้าได้เลยครับ ออเดอร์นี้ ต้องรอดูนะครับ แต่ผมมั่นใจนะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าออเดอร์นี้มันจะ win นะครับ ต้องรอดู ต้องรอดู win แน่นอนนะครับ ดูจากจังหวะ reject นะครับ ต้องมีการ reject ที่แบบ แรงๆนิดนึงนะครับ ถ้า reject เบาๆนี่เราก็ไม่ควรเข้านะครับ บางครั้งมันก็ แรงมันไม่พอครับ ดูออเดอร์นี้กันนะครับ แนวอยู่ มา reject ไหม Reject แล้วครับ โอ้ติดเสียดายนะครับออเดอร์นี้ ช้าไปนิดนึงนะครับ reject มาค่อนข้างแรงนะครับ ผมดูจากไส้เทียนแล้วนะครับ คือ แท่งสีเขียวอะครับ มันค่อนข้างสูงกว่าแท่งที่ reject ไปครับ แท่งที่ผมกดออกออเดอร์ครับ ดูนะครับ จากจุดนี้ ไอ้ตรง ไส้เทียนมันค่อนข้างที่จะต่ำลงนะครับ ผมก็เลยกดลงไป ค่อนข้างเสียวนิดนึงนะครับออเดอร์แบบนี้ เพราะว่า win นะครับ มาดู แนวนี้นะครับ ผมลองย้อนไปไกลๆเลย เพราะว่ามัน เลือกแนวนี้ แนวนี้ โอ้แท่งนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับออเดอร์นี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่าไส้มัน ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ รอดูว่ามันจะปิดใต้เนี่ยปิดบนแนวหรือเปล่า ถ้ามันปิดบนแนวผมก็จะกดขึ้นนะครับ ลองดูนะครับว่าแท่งนี้จะมา ไส้มันจะมา โดน เส้นแนวนี้หรือเปล่านะครับ ต้องรอดู แล้วเกิด reject ไหม ออเดอร์นี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่าไส้ค่อนข้างยาว มันอาจจะมี reject แล้วครับ กดไป จะ win หรือเปล่า เอา ลอง โอ้โห ไม้นี้น่าจะ loss นะครับ ไม่เป็นไรครับ แนวนี้ มันอาจจะมีแนวทับซ้อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น จุดไหนนะ จุดไอ้ตรงเนี้ยครับ จุดตรง ข้างบนนะครับ น่าจะมีแนวทับซ้อนอยู่นะครับ ลองดูกราฟถัดไป ต่อเลยนะครับ หากราฟไปเรื่อยๆนะครับ ลองดู เราหากราฟไปเรื่อยๆนะครับเราลองตีเส้นไปเรื่อยๆว่ามีแนวไหนที่สามารถจะเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ มาลอง ลองดูแนวนี้นะครับ กราฟไปสัมผัสแล้วนะครับไส้เทียนไปสัมผัสแล้วผมรอราคากดได้ครับ เพราะว่าตอนที่ผมเปิดกราฟมาครับมัน มีการเกิดการ reject แล้วนะครับแล้วก็เราสามารถกดลงได้แต่ผมรอให้ได้ราคาที่มันดีกว่านี้ครับ เพราะว่ากดต่ำไปเดี๋ยว แรงมันจะส่งไม่ถึงครับราคาเราจะได้ราคาที่ไม่ค่อยดีนะครับ แท่งสีเขียวนี่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงครับเพราะว่าปิด เสมอแนวพอดีเลยนะครับ ทางที่ดีก็ต้องให้เว้นระยะ จากแนวไปนิดนึงนะครับ แท่งนี้ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงแต่เราได้ราคาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ราคานี้ โอเคครับปิดวินไม้นี้นะครับ มาลองเปลี่ยนกราฟดูนะครับว่าจะเล่นกราฟไหนได้บ้าง ผมเลือกแนวนี้นะครับ แต่แนวนี้ ลองดูว่ามันจะปิดใต้แนวหรือเปล่านะครับ ถ้าปิดใต้แนวผมก็จะกดลงนะครับออเดอร์นี้ มาครับ มาขึ้น reject แล้วครับ กด ได้ออเดอร์ค่อนข้างสูงนะครับ ผมได้ออเดอร์ค่อนข้างดีนะครับไม้นี้ ค่อนข้างสวยเลยเพราะว่า กราฟแท่งสีเขียวอะครับมันมีขนาดเล็กกว่า มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะครับจาก แท่งถัดไปนี่ใหญ่มาเลยอีกแท่งหนึ่งปิดเขียวนะครับแต่ปิดแท่งเล็กมากนะครับแสดงว่าแรงซื้อค่อนข้างที่จะลดมีน้อยนะครับ แล้วก็ชนแนวต้านนะครับ เลยทำให้กราฟมีแรงส่งและก็เกิดการ reject นะครับทำให้ มีแรงส่งในการแรงขายนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับนี่ออเดอร์นี้ win ครับออเดอร์นี้ วิน ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ ติดตามเพจของผมด้วยนะครับ เพจ GPS นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ